สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในคำทำนายดวงรายเดือน ประจำเดือนพฤศจิกายน 2568 เป็นดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีจอ และสำหรับคลิปนี้เป็นดวงประจำเดือนพฤศจิกายน ที่เป็นเดือนก่อนเข้าสู่สิ้นปี หลังจากที่ฝนตกชุกมาหลายเดือน เดือนนี้ท้องฟ้าเปิด อากาศสดใส เย็นสบาย เหมาะแก่การท่องเที่ยว เดินทาง สัญจร เข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเต็มตัว และก็เตรียมเข้าสู่ช่วงเทศกาลปีใหม่ ซึ่งเต็มไปด้วยความสุข เกิดความคึกคัก มีชีวิตชีวา ทางด้านปัญหาอุปสรรค เรื่องเลวร้ายต่างๆ ก็จะเริ่มคลี่คลายหมดลงไป มีสิ่งดีๆเข้ามาแทนที่ และก็ต้องบอกว่าเดือนนี้จะมีหลายดวงปรับตัวดีขึ้นครับ เกิดสิ่งดีๆเข้ามา จะมีข่าวดีที่รอคอย มีความสุขสมหวังกับหลายสิ่งหลายอย่าง หลายเรื่องราวที่ดวงปรับตัวเด่นชัดขึ้น ส่งผลดีกับดวงชะตาอย่างชัดเจนครับ เรามาดูกันว่าเดือนนี้ดวงการเงินของคุณจะเป็นอย่างไร ดวงการงานจะดีหรือไม่เพียงใด และดวงโชคลาภจะมีมากน้อยขนาดไหน รวมถึงมีสิ่งใดที่ต้องระวังบ้างในช่วงนี้ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูคำทำนายในเดือนนี้กันเลยครับ ดวงชะตาในเดือนพฤศจิกายน เป็นช่วงที่ดวงมีเกณฑ์จะได้ออกไปพบปะผู้คนมากขึ้น มีการพบเจอกับเพื่อนเก่าๆ สังสรรค์เฮฮา หรือได้เจอกับเพื่อนเก่าโดยบังเอิญ รวมถึงคนรักเก่าที่เลิกลากันไปนาน ก็มีโอกาสได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง ซึ่งเดือนนี้ก็เตรียมตัวกันให้ดีครับ เพราะคุณจะไม่ค่อยได้อยู่เงียบๆเหงาๆกันสักเท่าไหร่ครับ จะมีการติดต่อสื่อสารกันกับคนหมู่มาก บรรยากาศจะเต็มไปด้วยความคึกคัก สดชื่น สดใส จึงดูไม่น่าเบื่อ เพราะมีอะไรแปลกใหม่เข้ามาในชีวิตครับ ทำให้กระฉับกระเฉงมากขึ้น ใครที่อยู่ติดบ้านมานาน หรือทำแต่งานไม่ค่อยได้เจอใคร เดือนนี้จะได้ออกเดินทางบ่อยขึ้นครับ จะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต พบเจอกับเรื่องดีๆ สิ่งแปลกใหม่ สีสันในชีวิต และความโชคดีก็กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในไม่ช้านี้ครับ ไหนๆก็พูดถึงเรื่องความโชคดีแล้ว เรามาดูดวงโชคลาภกันหน่อยครับ ว่าเดือนนี้ดวงจะเป็นยังไงบ้าง ก็ขอบอกเลยแล้วกันครับ ว่าดวงโชคลาภดีเด่นมากทีเดียวครับ จะเป็นโชคที่เกิดขึ้นอยู่2ลักษณะด้วยกัน ตามแต่ดวงชะตาของแต่ละคนนะครับ โดยโชคที่คุณมีโอกาสได้แบบแรก คือมีโอกาสได้รับทรัพย์สิน สิ่งของมีค่า ราคาสูง ทรัพย์สินชิ้นใหญ่ ประเภทอสังหาริมทรัพย์ บ้านที่อยู่อาศัย อาคารที่ดิน เป็นลักษณะของมรดกตกทอดครับ ทั้งจากครอบครัวตัวเอง หรือทางฝั่งคู่ครองก็ตามทีครับ มีโอกาสจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ครับ เป็นการได้มาอย่างง่ายดาย แบบที่ไม่ต้องทำอะไรมาก ถึงเวลามันก็ได้ของมันเองครับ จะเป็นโชคลาภอีกประเภทหนึ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณครับ แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคนด้วยนะครับ บางคนมีบุญเก่าดี มีบุญหนุนนำ ก็มีโอกาสจะได้รับมรดกตกทอดกับเขา แต่คนที่ไม่มีมรดกแต่อยากได้บ้านได้รถได้ที่ดินคุณก็มีโอกาสจะได้ซื้อได้ด้วยตัวเองครับ หรือมีคนมาช่วยเหลือร่วมด้วยทำให้คุณได้สมหวังดังใจ ส่วนคนที่มาช่วยก็ไม่ใช่ใครอื่นไกลครับก็เป็นคนในครอบครัวของคุณนั่นเอง หรือว่าอีกแบบคุณอาจจะได้เงินก้อนใหญ่มาจากการขายทรัพย์สินต่างๆก็ขายง่ายขายได้เร็วขึ้นไม่ว่าจะขายที่ขายทางขายบ้านอาคารสิ่งปลูกสร้างต่างๆก็จะขายออกในเร็วๆนี้ครับ ส่วนโชคลาภอีกลักษณะแบบนี้หลายคนก็คุ้นเคยกันดีครับเพราะว่าเสี่ยงโชคกันเป็นประจำอยู่แล้ว ก็คือโชคที่เกิดจากการเสี่ยงดวงลาภลอยถูกรางวัล เดือนนี้เป็นต้นไปครับดวงโชคลาภโดดเด่นดีต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นปี จะเป็นช่วงที่ดวงคุณจะมีโอกาสได้โชคใหญ่ลาภก้อนใหญ่ถูกรางวัลใหญ่ได้เหมือนกันครับ ก็นับว่าดวงดีมีโชคต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นปีเลยทีเดียวครับ ซึ่งโชคลักษณะแบบนี้ก็ดีไม่แพ้แบบแรกทีเดียวครับเพราะได้เงินก้อนทันทีไม่ต้องรอนาน ซึ่งจะได้มากได้น้อยได้โชคกันลักษณะไหนบ้างก็ขึ้นอยู่กับดวงนะครับ บอกเป็นแนวทางไว้กว้างๆเท่านี้ครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีได้สมหวังดังใจปรารถนาทุกประการครับ ส่วนในเรื่องของดวงการเงินก็นับจากเดือนนี้เป็นต้นไป จะเป็นจุดที่การเงินกำลังจะก้าวหน้าพลิกฟื้นดีขึ้นตามลำดับครับ เงินทองจะมีเข้ามาดีขึ้นหมุนเงินได้คล่องมือใช้จ่ายไม่ติดขัด ฐานะการเงินจะมั่นคงมีความสุขกายสบายใจ มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นในชีวิต หลังจากที่มันอึดอัดเรื่องเงินเรื่องหนี้สินมานานก็ถึงเวลาที่จะได้หายใจหายคอได้โล่งขึ้นครับชีวิตดูมีความหวังมีพลังได้กลับมามีชีวิตที่สุขสบายขึ้นอีกครั้งครับเพราะว่าดวงการเงินเดือนนี้ดวงอยู่ในจุดที่ดีเด่นขึ้นกว่าเดือนก่อนๆมากปัญหาเรื่องเงินเรื่องหนี้สินหมุนเงินลำบากหาเงินยากหรือว่าชักหน้าไม่ถึงหลังมีเรื่องเสียเงินตลอดหามาได้เท่าไหร่ก็หมดไปกับอะไรก็ไม่รู้ซึ่งปัญหาต่างๆเหล่านี้ก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลงคลี่คลายเปลี่ยนจากดวงตกต่ำกลายเป็นดีขึ้นครับ เพราะว่านอกจากจะมีเงินมีทองเข้ามาดีขึ้นแล้วปัญหาเรื่องเสียเงินก็ลดน้อยลงด้วยใครที่เคยยืมเงินไปเขาก็จะเอามาคืนในเร็วๆนี้ครับ หรือคนไปติดหนี้เขาก็จะมีเงินมาใช้หนี้ใช้สินได้ตามกำหนดหรือครบตามจำนวนหมดหนี้หมดสินได้ เดือนนี้ฐานะการเงินจะดีขึ้นในหลายๆด้านทีเดียวครับ กระแสเงินก็เริ่มพัดผ่านมาทางคุณแล้วหยิบจับอะไรก็ได้เงินได้ทองทำมาค้าขายมองเห็นกำไรมากขึ้น เงินทองไหลมาเทมา มีเหลือกินเหลือเก็บ ปัญหาเรื่องเงินก็แทบไม่ค่อยมีเลยครับสามารถหมุนเงินใช้จ่ายได้ดีขึ้นและมีเงินในส่วนอื่นๆเข้ามาเสริมด้วยหลายทาง หมดกังวลไปได้เยอะทีเดียวครับ และต่อไปจากนี้ไปจนถึงสิ้นปีดวงการเงินจะดีต่อเนื่องแบบนี้ไปเรื่อยๆครับดวงฟื้นตัวแล้วการเงินดีวันดีคืนคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองครับ มาดูที่ดวงการงานประจำเดือนนี้กันบ้างครับ ในด้านการงานจะเป็นระยะที่คุณจะได้รับมอบหมายงานใหม่ๆโครงการใหญ่ๆระยะยาว ซึ่งต้องใช้ความรู้ความสามารถอย่างเต็มที่ เป็นความไว้วางใจมาจากทางผู้หลักผู้ใหญ่ที่ไว้ใจให้คุณรับผิดชอบงานซึ่งถ้าคุณทำผลงานออกมาดีไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วล่ะก็รับรองว่าอนาคตสดใสแน่นอนครับ ถ้าคุณจะหวังด้านการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็มีโอกาสอย่างแน่นอนครับ และภาพรวมด้านการงานระยะนี้คุณก็มักจะได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับทางผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าหัวหน้าเจ้านายผู้บริหารระดับสูง อาจจะมีการประชุมเรื่องงานกันบ่อยขึ้นมีงานเข้ามาให้ทำเรื่อยๆก็เรียกว่างานล้นมือครับและก็มีรอต่อคิวอีกเพียบในปีหน้า แต่ก็ไม่ต้องกังวลไปครับเพราะคุณจะมีผู้ช่วยมากมายมาคอยช่วยเหลือมาคอย support การทำงานของคุณให้สำเร็จเสร็จสิ้นตามที่กำหนดครับ ก็ไม่ต้องรับผิดชอบงานคนเดียวตามลำพังครับ เพราะว่ายังมีทีมงานมีลูกน้องหัวหน้าเจ้านายมาคอย support การทำงานของคุณซึ่งงานบางงานก็อาจจะเป็นโครงการระยะยาวที่มีความซับซ้อนและต้องใช้เวลานานกว่าจะแล้วเสร็จและใช้ความรู้ความสามารถเยอะ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ครับเพราะว่าคุณมีทักษะความรู้ดีอยู่แล้ว คงไม่ยากเกินความสามารถครับ ส่วนใครที่ทำธุรกิจส่วนตัว ทำอาชีพค้าขายงานบริการต่างๆคุณอาจจะได้หุ้นส่วนเพิ่มหรือได้คู่ค้าใหม่ๆรวมถึงการค้าขายต่างๆก็เริ่มจะกลับมาคึกคักมีลูกค้าแน่นร้านมีรายได้เพิ่มขึ้นหลายเท่าตัวมีกำไรเป็นกอบเป็นกำการค้าการขายจะคึกคักไปจนถึงช่วงส่งท้ายปีเลยทีเดียวครับ แต่ก็ต้องวางแผนบริหารจัดการงานให้ดีครับจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องสินค้าเรื่องสต็อกต่างๆเดี๋ยวของจะไม่พอขายครับ ฝากเตือนสักเล็กน้อยอีกสักเรื่องครับ ระยะนี้ให้ระวังเรื่องสุขภาพของคนในครอบครัวที่อายุมากอย่างพ่อแม่ที่มีโอกาสจะเจ็บไข้ไม่สบายหนักเบาก็แล้วแต่ดวงชะตาครับ แต่ป้องกันไว้ก่อนล่วงหน้าได้ด้วยการหมั่นดูแลเอาใจใส่กันมากขึ้นใครอยู่ใกล้กันก็ดูแลกันง่ายหน่อยแต่ถ้าอยู่ไกลก็ติดต่อถามไถ่ความเป็นอยู่กันบ้างก็ดีครับยิ่งถ้ามีโรคประจำตัวด้วยก็ยิ่งต้องดูแลกันให้ดีขึ้นครับ พยายามอย่าให้มีเรื่องเครียดเรื่องกังวลมากเกินไปเพราะถ้าเป็นอะไรขึ้นมันจะหายช้าแต่ถ้ามีกำลังใจดีเจ็บป่วยไม่นานก็กลับมาหายแข็งแรงขึ้นได้ ส่วนสุขภาพของคุณเองโดยรวมก็แข็งแรงดีไม่มีอะไรน่าห่วงในระยะนี้ครับเสียอย่างเดียวคือเรื่องความวิตกกังวลความเครียดเรื่องต่างๆมันอาจจะเป็นตัวกระตุ้นทำให้ร่างกายอ่อนแอมีโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นก็ต้องหมั่นสังเกตตัวเองบ่อยๆครับว่าระยะนี้เราเครียดเกินไปไหมถ้าใช่ก็หาเวลาพักผ่อนบ้างก็ดีครับ อย่าไปกดดันตัวเองมากเกินไปไม่ดีทุกคนมีความอยากได้อยากมีกันทั้งนั้นครับ ก็เอาให้มันพอดีพอประมาณจะได้ไม่เหนื่อยหนักเกินกำลังไป อะไรที่มันเป็นของเราช้าเร็วมันก็เป็นของเราวันอย่างค่ำครับใครก็เอาไปจากเราไม่ได้แต่ถ้าสิ่งไหนมันไม่ใช่ของเราตั้งแต่แรกจะฝืนมากแค่ไหนสุดท้ายมันก็ไม่ได้อยู่ดี เรียกว่าเหนื่อยเปล่ากับทั้งหมดที่ทำมา ทางที่ดีก็คือทางสายกลางครับที่พระพุทธองค์ทรงชี้ทางไว้ก็ลองนำมาปรับใช้กันดูนะครับ จบคำทำนายสำหรับในคลิปนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ชมผู้ฟังทุกท่านไม่มากก็น้อยครับ ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความโชคดี คิดหวังสิ่งใด สมหวัง สมความปรารถนา มีชีวิตสุขสบาย ร่างกายแข็งแรง และหมั่นทำบุญสร้างกุศล ทำแต่ความดี ไม่เบียดเบียนผู้อื่นและสรรพสัตว์ ชะตาชีวิตก็จะเจริญรุ่งเรืองครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ